พระราชวังพญาไท หรือวังพญาไท ตั้งอยู่ที่ริมคลองสามเสน ถนนราชวิถี แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น พระราชทานนามให้ว่า พระตำหนักพญาไท หรือวังพญาไท ต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นพระราชวังพญาไท ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วังพญาไทเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นที่เสด็จทอดพระเนตรการทำนา การปลูกผักและการเลี้ยงสัตว์ วังนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้โปรดเกล้าให้สร้างตำหนักเป็นที่ประทับ รวมถึงส่วนพื้นที่ด้านหน้าตรงข้ามกับพระตำหนักโปรดเกล้า ให้เป็นที่ทำนา รวมทั้งโรงนา เพื่อประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญหลายครั้งณวังพญาไท วังพญาไทใช้เป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าในระยะเวลาอันสั้น เพราะเมื่อหลังจากมีการขึ้นเรือนใหม่ได้เพียงไม่กี่เดือนก็เสด็จสวรรคต ในรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทูลเชิญสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชมารดา มาประทับที่พระราชวังแห่งนี้ด้วย จนกระทั่งสวรรคตเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้ทรงรื้อพระตำหนักพญาไทเหลือไว้เพียงพระที่นั่งเทวราชสภารมย์ ซึ่งเป็นท้องพระโรงและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งใหม่หลายพระองค์ด้วยกัน รวมทั้งได้สถาปนาวังเป็นพระราชวังพญาไท รัชกาลที่หกเสด็จมาประทับที่พระราชวังนี้โดยตลอดจนปีสุดท้ายแห่งรัชกาล ทรงโปรดเกล้าให้มีการตัดต้นไม้ใหญ่เพื่อสร้างพระพลา ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นคล้ายซากศพ โดยทรงได้กลิ่นพระองค์เดียว กอบกับมีพระราชประสงค์ให้พระหน่อประสูติในพระมหามณเฑียร จึงเสด็จจากพระราชวังพญาไทไปประทับณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน และโปรดเกล้าให้พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ตามเสด็จไปประทับที่พระที่นั่งเทพสถานพิราชในหมู่พระมหามณเฑียร พระบรมมหาราชวัง จนกระทั่งสวรรคต พระราชวังพญาไทยังเคยเป็นที่ประทับของพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ในช่วงมีพระครรภ์พระนอ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระวรราชชายา และเป็นที่พำนักของพระสุจริตสุดา พระสนมเอกอีกด้วย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพระราชวังพญาไทในรัชกาลที่ หก ได้แก่ ดุสิตธานี หรือเมืองประชาธิปไตยแบบอังกฤษ ตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างเป็นเมืองจำลอง เพื่อทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งปัจจุบันไม่มีเหลือให้เห็นแล้ว ต่อมาในรัชกาลที่ เจ็ด ได้โปรดเกล้าให้กรมรถไฟ ปรับปรุงวังพญาไทเป็นโรงแรมชั้นหนึ่งสำหรับให้ชาวต่างประเทศพัก เปิดเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตามพระราชประสงค์ในรัชกาลที่ หก ที่จะพระราชทานพระราชวังแห่งนี้ให้เป็นโฮเทลชั้นหนึ่งของประเทศ ตั้งแต่มีพระราชดำริจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ เพื่อพัฒนาการพาณิชยกรรมและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ระหว่างนั้นได้มีการใช้พระราชวังพญาไทได้เป็นที่ตั้งของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรกของประเทศไทย ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พอศอสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กรมรถไฟ ดำเนินการสร้างโรงแรมวังพญาไทได้ หกถึงเจ็ด ปีก็เลิกกิจการ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พอศอสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนื่องจากคณะราษฎรต้องการนำวังพญาไทสร้างโรงพยาบาลทหาร จึงพระราชทานวังนี้ให้เป็นสถานพยาบาลของกองทัพบก และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันวังพญาไทอยู่ในสภาพทรุดโทรมและกำลังอยู่ในระหว่างการระดมทุนเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์และจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ถาวร ภายใต้การดำเนินงานของชมรมคนรักวัง และมูลนิธิพระราชวังพญาไทในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี